กำลัง reload คุณโดนหลอกแล้ว ฉันคิดว่านั่นคือทั้งทีมแล้วล่ะสมาชิกคนสุดท้ายเพิ่งจะหลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
อ้อแล้วก็มาโดนอันนี้
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ข่าวร้ายฉันถูกน็อก
ฮะ ร้าน Richmanshop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามใน Line มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add Line at Richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richmanshop เพื่อนจะเข้านะครับ เพื่อนจะเข้า เราต้องตามเพื่อนนะ
เร็วเข้าเรามีอีกแค่หนึ่งนาทีและวง safe zone ก็อยู่ตรงนั้น
มันอยู่ข้างล่างเพื่อน
คุณโดนหลอกแล้ว เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉันกำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังยิงต่อสู้
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
skill ultimate พร้อมใช้แล้วใครอยากเห็นมันบ้าง
ฉันลุยแล้วนะ
สังหารศัตรูแล้ว
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้าน้องศัตรูนั่นนะอีกสัก
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ประจำบอร์ดที่นั่งดี
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
อีกสิบวินาทีวง safe กำลังหาสิ่งนี้ ได้เวลาไปแล้ว
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้
เจอศัตรู
น้องอีกราย แล้ว
Care Package กำลังส่งมา
โยนเลยครับโยนเลยครับ
Care package
กำลัง reload มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
แชมเปี้ยน
กำลังเคลื่อนที่
ได้เวลาไปแล้ว
มีโล่น็อก
เจอศัตรู
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมถูกจัดการไปอีกหนึ่ง
โอเคสวยครับเพื่อน
กำลังแจกลูกตะกัว
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
หึยังมีอีกเหรอ
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
โอ้ต้องการสิ่งนี้
ทางนี้แหละเป็นไง
เพื่อนเก็บแล้วใช่ไหม
กำลัง reload
ถ้ามันหายอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ส่งมาดีนะรอบนี้
คอยมองไว้มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมา
เฮ้ย ออฟเทนมันหายไปไหนอะไม่ใช่ออฟเทน ไอ้มิลาดอะ เหมือนตัวมิลาดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
skill ultimate พร้อมแล้ว
มีคัน
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
ไปสกูตทาวไหม เพิ่งยิงกันเสร็จเลย
ได้เวลาไปแล้ว
กำลังยิงต่อสู้กำลัง reload กำลังชาร์จเกราะ ไปหลอกเหยื่อเลย กำลังเจอศัตรูที่นี่กำลัง reload
กำลังว่างฐานกระโดด
เพื่อนช่วยด้วย มันเยอะมาก
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว กำลัง reload เอาไปลูกที่สอง
คุณโดนหลอกแล้ว กำลังยิงต่อสู้
อาวุธหนักเข้าประจำที่ยิงเพื่อผลลัพธ์
กำลัง reload กำลังเจอศัตรูที่นี่
น็อกศัตรูนั่นแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป สังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time กำลัง reload
ให้เร็วกว่านี้
กำลังกินลูกตะกัว ฉันถูกน็อกฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
ช้าไปงั้นเหรออามิโก้ฉันจะไปหาคุณแล้ว
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว กำลังรีมีราดมานี่เพื่อช่วยแล้ว
ใจเย็น เพื่อนใจเย็น เราทำไม่ได้แล้วทำต่อไม่ได้แล้ว
ขอบคุณที่ช่วยฉันกลับมา เอาไปลูกที่สอง กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
ไปหลอกเหยื่อเลย
โอ้ยังไม่พ้นว่ะ
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ skill ultimate พร้อมแล้ว กำลังกดปุ่มดีดตัว
กำลังกินลูกตะกัวฉันต้องการหมอที่นี่
ช่วยด้วยได้โปรด
คุณโดนหลอกแล้ว
กำลังโดนยิง
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะมีกล่อง item คนตายตรงนี้
ไปหลอกเหยื่อเลย มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้กำลังยิงต่อสู้ ได้เวลาแยกร่าง
เดี๋ยวนะมีกับดักอยู่นะ
กำลัง reload น็อกศัตรูแล้ว
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
มีกล่อง item คนตายตรงนี้มีกล่อง item คนตายตรงนี้ โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่มีกล่อง item คนตายตรงนี้
หายห่วงได้ทุกสิ่งอยู่ในความควบคุมของฉัน กำลังถูกยิงใส่ ฉันถูกน็อก ถูกน็อกดาวน์ต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยฉันกลับมาแล้วละทุกคนคิด
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรปั๊มยาต่อ
กำลัง
ฉันว่าฉันคงต้องเลี้ยงมื้อเย็นคุณแล้วละว่า skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
โอเคครับไปต่อครับ
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
ก็ถือว่าเราผ่านนะ
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
วางฐานกระโดดแล้ว
เฮ้ย
กำลังถูกยิงใส่
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ไปไหนแล้ววะ
เร็วเข้าเรามีอีกแค่หนึ่งนาทีและวง safe zone ก็อยู่ตรงนั้น
ฉันกำลังชาร์จเกราะแค่ต้องรักษาตัวน่ะ ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีคนอื่นมา
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
กำลังยิงต่อสู้ วง safe zone อยู่ใกล้ๆแล้วและโอ้มันดีดีจริงๆ
อยู่ไหนอะไอ้ที่ชุบเพื่อนเนี่ย อ๋อตรงนู้น
กำลัง reload โอ้ไม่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 มีทีมอยู่
กำลังยิงต่อสู้
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลังชาร์จเกราะของฉัน
คำเตือน
กำลังยิงต่อสู้
วง safe zone กำลังขยับ
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลยศัตรูถูกน็อกแล้วไปหลอกเหยื่อเลย
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload
ฉันพนัน
ประจำบอร์ดที่นั่น
หาศัตรูแล้ว กำลังยิงต่อสู้
กำลังโดนยิง กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้เราเจออีกทีมตรงนี้ ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว
โยมีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาสู่พื้น
กำลังชาร์จเกราะ
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ใจเย็นนะเพื่อน
รอบที่สาม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ทีมกำลังโจมตี เรา
มันต้องมาหาเรา เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
เออใช่มันต้องมา
มีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
กำลังถูกยิงใส่
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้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 า
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
กำลังโดนยิงกำลัง reload กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ผมไม่เห็นเฉยๆนะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
อยู่ไหนวะเพื่อน มันน่าจะไปแล้วเพื่อน เก็บของก่อน
กำลังใช้ยา skill ultimate พร้อมแล้ว กำลังกดปุ่มดีดตัว
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม อาจมีอะไรดีๆอยู่ตรงนั้น
ไปชุบได้ไหมเนี่ย
ฉันต้องการเกราะกำลังรักษาเออนี่มันนานเกินไปแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
อย่าเข้าลึกนะเพื่อน
มิรากรานาดา
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ไม่อยากเล่นในถ้ำเลย เอาจริงอะ
อีกสามสิบวินาทีวง safe zone จะหดลงคุณชอบทำอะไรแบบเสียวเฉียดสินะถูกใจฉันเลย
ผมไม่อยากเล่นในถ้ำเลยนะ สวัสดีคนดูสามคนนะครับ เล่นถึงกี่ทุ่มครับ ผมเล่นถึงสามทุ่มนะครับ
ได้เวลาไปแล้ว
เดี๋ยวก็อีกตาหนึ่งได้อยู่นะถ้าเล่นด้วยกันนะครับ
กำลังโดนยิง
กำลังยิงต่อสู้
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ฮะ
กำลังบาดเจ็บอยู่ตรงนี้
อีกสิบวินาทีวง safe zone จะหดลงไปกันเถอะไปกันไปกันเลย กำลังโดนยิง ได้เวลาไปแล้ว
คำเตือน
ถอยมาเพื่อนถอยมา
กำลังชาร์จ
วง safe zone กำลังขยาย
เกราะ
มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา กำลัง reload
คุณโดนหลอกแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
โอ้จอมดับ
กำลังยิงต่อสู้
Care package เจ๋ง ultimate พร้อมแล้ว ฉันถูกโจมตีโดน
ที่ผมไม่อยากเล่นอันนี้ก็งี้แหละเล่นเล่นในถ้ำอ่ะ
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
กำลังมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
กำลังเจอศัตรูที่นี่คุณโดนหลอกแล้ว
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสามมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้
โอ้ เฮียเยอะจัด
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เลเวลสาม
safe zone
เว้ย
โอ้มันดีดีจริงๆ
เยอะมากขอปั๊มยาก่อนเพื่อน เชี่ย
กำลังโดนยิง
คำหยาบเยอะหน่อยนะ
ฉันต้องการ
กิล ultimate
ฉันต้องการเซลล์เกราะ
กำลัง reload
โอเค
ฉันถูกต้อง เราไปดูตรงนี้กันไหมถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังยิงต่อสู้
จะชุบยังไงวะเนี่ยเพื่อน
ไปหลอกเหยื่อเลย กำลัง reload
คุณคิดว่ามีอะไรศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
แยกร่างมาช่วยแล้ว คุณโดนหลอกแล้ว กำลังชาร์จเกราะ ไปหลอกเหยื่อเลย กำลังถูกยิงใส่ ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว กำลัง reload คุณโดนหลอกแล้ว ฉันคิดว่านั่นคือทั้งทีมแล้วล่ะสมาชิกคนสุดท้ายเพิ่งจะหลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
อ๋อแล้วก็มาโดนอันนี้
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ข่าวร้ายฉันถูกน็อก
ฮะ What อะไรครับเนี่ยอยู่ดีๆก็วูบ เออ ไอ้เหี้ยอุตส่าห์รอดมาได้ เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย อ๋อร้อยสิบโดนหัวใช่ปะ แม่นจังวะไอ้เหี้ยเลย